สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันในช่องปลาหลี่พากินนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำขนมจีนน้ำยาตีนไก่นะคะเพื่อนๆ อันดับแรกนะคะ เราต้องต้มตีนไก่ให้เปื่อยสุกก่อนนะคะ เราจะต้มคนละหม้อกับที่เราทำเครื่องนะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็นหม้อทำเครื่องของเรานะคะ เราก็ใช้แก๊สปิกนิกนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราจะต้มน้ำนี้นะคะ ต้มให้เดือดแล้วก็เราก็จะใส่ อ่า ใส่กระชายนะคะเพื่อนๆ ใส่กระชาย ใส่พริกนะคะ อันนี้เป็นน้ำยาขนมจีน แบบอีสานนะคะ น้ำยาขนมจีนตีนไก่ น้ำยาป่า บางคนก็เรียกเนาะ วันนี้เราก็ได้ปลาทูนะคะ เพื่อนๆ ปลาทูเป็นเข่งนะ เพราะว่าเราไปหาซื้อปลาทู เอ่อ ไปหาซื้อปลานิลนะคะ ก็ไม่มีนะคะ เราได้ปลาทูมานะคะ วันนี้ แล้วก็มีหอมกระเทียมนะคะ เดี๋ยวอันดับแรกนะคะ เราใส่ ใส่นี่ค่ะ กระชาย ล้างให้สะอาด แล้วก็พริก พริกเราใช้พริกสด แล้วก็พริก เอ่อ พริกแห้งนะคะ ลงไปต้มในน้ำของเราเลยค่ะ อันนี้เป็นการทำขนมจีนน้ำยาสไตล์เรานะคะเพื่อนๆ แล้วต่อไปก็จะใส่นี่ค่ะ หอมกระเทียมลงไปต้มให้เปื่อยนะคะ เวลาโขลกก็จะโขลกง่ายนะคะ ต้มให้เปื่อยนะคะ ส่วนตีนไก่นั้นเราต้มมาแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ปลาทูลงไปต้มด้วยค่ะ ครัวบ้านๆสไตล์ปาหลีนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ลงไปต้มแบบนี้นะคะ ให้เปื่อย เพื่อที่จะให้โขลกง่ายนะคะ ปิดฝาทิ้งไว้ ที่เรารอ ระหว่างที่เรารอให้ปลาของเราสุกนะคะ เราก็จะมาหั่นตะไคร้นะคะ เพราะตะไคร้เราจะไม่โขลกนะคะเพื่อนๆ เราจะไม่โขลกนะ เราจะหั่นเป็นชิ้นเฉยๆนะคะ ใส่ลงไป อลิก็จะมาหั่นเตรียมไว้นะคะ หั่นแค่พอบุบๆให้หอมๆนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องโขลกนะคะ พอโขลกหั่นเป็นชิ้นแค่นั้นก็พอแล้วค่ะ แล้วก็หั่นข่าเป็นชิ้นนะคะ ชิ้นใหญ่ๆไปเลยไม่ต้องเล็กมาก เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการโขลกนะคะ เราเนี่ยค่ะ ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆนะ เราไม่ได้ต้องการโขลก เราจะโขลกแค่เครื่องที่เราต้มนะคะ อันนี้เราก็ใส่ลงไปในหม้อแกงของเราเลยนะคะ พริกกับปลาของเราก็เปื่อยได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตักให้ผึ่งลมนิดนึงนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เราตักขึ้นไปแล้วนะคะ เราใช้น้ำใหม่นะคะ ต้มข่าตะไคร้ลงไปนะคะ ต้มให้เดือดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนี่ค่ะ ไม่ต้องให้เดือดมากค่ะ เราก็จะใส่ตีนไก่ลงไปนะคะ วันนี้เป็นครัวบ้านๆแบบมือใหม่นะคะเพื่อนๆ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ อาจจะมีอะไรที่มันขรุขระบ้างนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆเนาะ นี่นะคะ ใส่ตีนไก่ลงไปต้มกับน้ำตะไคร้กับข่าก่อนนะคะ ต้มอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วค่อยเดี๋ยวเราไปโขลกเครื่องกันนะคะ โขลกเครื่องที่เราได้ไปเมื่อกี้โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ หลังจากรอให้น้ำเดือดนะคะ เราก็จะมาโขลกเครื่องกันนะคะ ใส่ลงไปทุกอย่างเลยนะคะ พริกหอมกระเทียมแล้วแต่ความชอบเลยนะคะ เพื่อนๆเราไม่มีขนาดกะเกณฑ์นะคะ เห็นมีตะไคร้ด้วยพี่ โขลกเครื่องให้ละเอียดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาใส่นี่ค่ะเพื่อนๆ ปลาทูลงไปโขลกให้ละเอียดเลยค่ะ แกะเอาแต่เนื้อนะคะเพื่อนๆ วิธีการทำก็ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ทำในสไตล์ที่เราชอบนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นคลิป อ่าแรกๆของเราเนาะ คลิปต้นๆนะคะเพื่อนๆ สองสามคลิปแรกอาจจะมีอ่าสะดุดบ้างนะคะเพื่อนๆ <laughs> เอาไว้คลิปหน้าเราจะแก้ตัวใหม่นะคะ แกะปลาเสร็จแล้วเราก็มาโขลกให้ละเอียดเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆ เครื่องแกงของเราก็โขลกเรียบร้อยนะคะ เนื้อไม่เนียนมากนะคะ เอาแบบหยาบๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็เทใส่ลงไปในหม้อแกงเลยนะคะเพื่อนๆ โอเคแบบนี้ค่ะ ปล่อยให้น้ำพุ่งให้เดือดเลยนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่เครื่องปรุงกันค่ะ โอ้วันนี้ได้ปลาทูเนื้อฟูมากเลยค่ะ พริกก็ลอยๆนิดนึงนะคะ ไม่ละไม่ละเอียดมาก น้ำก็พุ่งแล้วนะคะเพื่อนๆ เครื่องปรุงของเราก็ไม่มีอะไรมากค่ะ มีผงชูรสค่ะ ผงนัว ผงนัวนิดหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าปรุงสุกมาแล้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ใส่แค่สองอย่างค่ะ ไม่ต้องใส่อะไรมากก็อร่อยสุดยอดไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ขนมจีนน้ำยาตีนไก่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ น้ำยาขนมจีนตีนไก่ของเรา อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ ลากันไปก่อนค่ะ ฝากคลิปหน้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ